สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพ่อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มคือเก่าพี่น้องเอ้ย กับสวัสดีพี่น้องเด้อปัจจุกุสุคน ตอนนี้แม่น้องแก้มบุ๋มกำลังพาหญ้ามาเป่าพี่น้องเอ้ยเฮือนซ่านของเพิ่น นี่แหละพี่น้อง กำลังพาหญ้ามาเป่า
อืม
อันนี้คือเฮือนซ่านของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นนอนอยู่ไสกันแน่ ลูกหลานก็หลายหลายเลยพี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้หมี่ได้หยังมาฝากในคือเฮือนของหลานสาวของเพิ่นเนาะ หลานไปไสเบิดมื้อนี้
ผู้เขาเต้นบางเจ้าเขา
เอ
อืมอันเดียวกันเนี่ย
อ พี่น้อง เจ้าสูบอยู่บ่
อืม
เออเฮาเอายาเมามาฝากเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ย หัวหัวคันไดมาตรฐานอยู่บ่เนาะ
อืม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 
เอ้ย เฮือนซานลานแป้นของเพิ่นพี่น้องเอ้ยเสื้อผ้า หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำอยู่ในนี่บ่ อืมพี่น้อง
พูดแล้วหลุมรองเท้าหนึ่ง
อืม พี่น้องเอ้ย มืดเลยพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยหลายๆ ป้ามากับพ่อน้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังมืดแล้วพี่น้อง พ่อน้องแก้มบุ๋ม
สบายดีพี่น้อง
เออสบายดีสบายดีเด้อ
ขอโทษขออภัยเด้อไปทางนี้ได้บ่ ของฝากพี่น้องแก้มบุ๋มมาให้หมี่กับขนมกับยาเมาพี่น้องเอ้ย มันกำลังเป่า คือยังเจ็บคือเก่าอ่ะ
พังเหมือนมืออื่นไปแล้วนะแม่ พังเหมือนมืออื่นหรอ
อืม
โอ้ยก็ดีเลย
เพิ่นกำลังเป่าพี่น้องเอ้ย
อ่ะเปิด และมื้ออื่นพุ่นแหละจะมาเป่าอีกบัดนี้คือสิเบ้าแน่อยู่ดอก
สาธุแหละขอให้สวงให้เศร้า ลงบ่แม่ ลงบ่ปะ เบิ่งงายหลังอย่าไปนั่งหมออะไร มื้ออื่นมาเป่าอีกเนาะ คาบเช้า
โดย ข้างเบิ่งมื้ออื่นนี่แหละ
หักความเจ็บแล้วยังเจ็บซ้ำเก่าได้
บ่
อ้อ
ธรรมดาแล้วเนาะอ้อก็ไปแม่เอื้อยเอ้ยหน้าเอ้ย
อืม
เป็นไหน
ทางเบิ่งมื้ออื่นพุ่นแหละคือสิเบ้าแน่อยู่ดอกบ่มีไร
ยังเจ็บอยู่ว่ะ
เออฟังไปอีก
แล้วยังวะ
อ่า
หากถ้าแต่เก่าข่อยอันมาหาข่อยนั่น
สอบมึงลูกด้วย
ว่าอัน ท่านไปหาผู้อื่นว่ายากเติบแล้ว
อืม เออเสียงลูกแล้ว เออ
ขึ้นมาแต่หาเขา
ข้าวเข้า
โดย เออ
เออหาบข้าวซอยเขาเจ้านะ
หาเขาเขาเองนี่แหละ
เออ เออเฮ็ดอยู่พุ่นบ่
เออเด้นะเฮาน่ะ
อืม
หน้าข่อยกันเด้แคมบ้าน
ก็เห็น
ไข่ไข่ไข่
อืม
ใครยัง
น้องเคย
ผัวเฮา
เออคือบ่ค่อยเห็นผัวจะมาหลายมื้อ
แล้วอยู่ให้หน้า
มันอยู่ไหหน้าผู้ได้อันน่ะ
เออ
น้องลงลูกว้ายเปียกเสร็จแอะ
คำว่ามืดอะไรผู้มันขึ้นมา
ไอ้ฮีผู้เขาไปแก้อยู่ไหนผู้
แล้วใช้ผู้ผู้เศร้าทีละ
อืม น้ำผู้เฒ่านี่เด้บ่
อีท่าไปรับจ้างว่าท่านมา
มันยังบ่ทันได้มา
เออ
ร้านเฮานี่มันยังบ่ทันได้มาไปเกี่ยวเขากับข่อยนี่แหละไปรับจ้าง
อืม
อันยังบ่ทันได้มาข่อยมาก่อน
อืม
อันนี้นะ
ย่านซุมเจ้ามาถา
อันนี้นะแม่ผู้นี้นะแม่แม่เพิ่น
อืม
ย่านซุมเจ้ามาถา
ผู้ท่าเนี่ยคอยนี่ ลูกสาวคอย
อันหลังมือได้
ลูกเจ้าน่ะมีผู้เดียวนะ
เออ ลูกสาวคอยแล้วอันนั้น
อ่าลูกสาวของผู้นี้แหละ
ลูกสาวผู้ใหญ่น่ะอยู่กรุงเทพน่ะผู้หนึง
เฮา
อันผู้นั้นก็นี่ได้
อีแม่ เอิ้น
เออ
อ่า
อืม
เฮาอีทำเอ้ยอ้ออีทา
ผู้หนึ่งก็อยู่กรุงเทพพุ่น
อันนี้เป็นอ้ายบ่
อืม
ผู้หนึ่งก็อยู่กรุงเทพพุ่น
อืม
อีอ้อ
พังๆเฮาสิเว้านี่ความเจ็บน่ะยังเจ็บซ้ำเก่าเลยมื้ออื่นน่ะมาอีกบ่
โดยโดย
นี่เมย์ก็จะไม่ใช่
เออ คันว่ามันยังเจ็บซ้ำเก่าแล้วก็ว่าบ่เป็นแล้วเอื้อยเอ้ย
มาอีกมื้ออื่น
บ่หลังจากมันมันสงบเนาะ
นะ เออลางเทื่อเจ้าเป่าแล้วมันโฮม
โดยโดย
มัน
บ่
สงบมันสุดยอดเด้
อ้าว
อ่า แต่มันสิโฮมมันสิหยังแล้วเฮาบ่เห็น
เออ
เออ
มากสิเบาตี
บ่ได้เอารถจักร มาชอดกับสิเมื่อจะบอก
เมื่อ
ชอดละมาส่งได้
โดยโดยอ่ะ
อืมอืมอืม ให้พ่อน้องแก้มบุ๋มมาสอนเอา
เป่า เฮิงๆก่อนเอื้อยพังเบิ่งสิเฮิงๆก่อนแน่หาหกมือเจ็ดมือฉันมันยังเจ็บช้ำเก่าอยู่เลยก็มันบ่ถือเอื้อย
เออ เออเออเออ
เป่าปรับหาสิยาปรับแล้วมันก็บ่เป็นหั่นน่ะ
เออเออ
หากแล้วแต่แต่ชุมเจ้าดอกว่า
บ่ได้ว่า
เออ
เฮาก็บ่จัก
จะอยากถามเพิ่น
เออก็บ่เป็นหยังแหม
เดมาเลย
คันว่าเจ้าอัน คันว่าข่อย ปัวน่ะรอดมือข่อยไปน่ะถือว่ายากเลยแม่เอ้ยก็จะไปปัวหม่องอื่น
ยังไม่เสือแค่เงา
อืม
ยามมันบ่เซาแหละ
เสียตัว
อืม
เออคันว่ารอดมือลูกไป
มาจะมาสวยเรือเนาะ
อืม
มันจะมันจะเหมาตัว
มาขับเนาะ
อืม
อุ้ย
ไป
กำลัง
เด้ของผักปันกันกิน
กำลังสิไปนำซุมเจ้า
เอาเข้าไปนั่ง
กำลังสิไปนำเจ้าว่ะ
อืม
นี่หามขนมนี่ นี่ขนมตัวนี้ก็มีนี่
กลับไปไหนเนี่ยเว้ยมึงอีห่า
อย่าเผา
อ่ะแม่ลูกเอ้ยเพิ่นเอามาต้อนน่ะลูก
มึง ย่างคานคักแท้ๆ
ก็ยาแหละ
หมอบข้านไปน่ะกูว่าลูกเอ้ยแค่คนน่ะ
อืมจะเป็นหยังเด้
ลูกก็อย่าดื้อปะนั่นแหละกูว่าลูกเอ้ย
นี่บอกเห็นแต่เพียงกันนะแม่
เขาว่าลูกขา
อย่างงตัวกะ อย่าเอาไปทิ้งกะ
นั่งลงเนี่ยมันถือเพิ่นมันถือเพิ่น
มันบ่แม่นลูกคนลาวเขาว่า
อืม
ลูกขามบ่จักที่
ปันกันกินเด้อ
ว่าแม่นะแม่โดย
โดย
นั่งลงดีลงความน้ำได้จังหน่อย
อ่ะลูกอ่ะอ่ะอ่ะ
อันนี้ลูกเจ้า
อ่ะ
เออ
อันนี้เอาปันกันลูก
อืม
ขนมเบื้อยเป็นซื้อมาผาก
ปันกันลูก
อืม
มันก็เลยพวกอนามัยเด้อ
รักอีกคุณดึงได้สัก
ฮะ
คงขอยังผู้น้อยจงไว้ให้น้องนำ
อีดู ผู้หนึ่งไปแล้วไปขำ
จงแม่ให้ตะลือกูแน่เด้อสู
ไปงมหอยผู้หนึ่งนะ
พอได้มาให้น้องนำ
จงแม่ให้ตะลือกูแน่
บ่ บ่พาเอาหลายบ่จะเอา
มาพังไงขนม
อย่าเอาหลาย
อืม
ข้าวเอาไปลาย
ลูกมันเป็นยังหลาย
เห็นว่าโลสิฮุบไปกระเดียกกระดอเนาะ
มาเล่นเด้อจะต้องคิดพวกโมเมโน อย่าบอกแล้ว
มาไว้ให้ เอ้ยเอ้ยไม่ต้องซื้อมาเด้อบาทนี้เอ้ย
ก็เมียเนี่ยโตคือเก่าหั้นแหล้วตัวอยากก็มา
โอ้ยจะไป
เออ
กิน
ยืนใกล้เป็นไร
เอามาไว้สิมา
วันนี้ปั้นกระโดด
นี่นะเอ้ยแล้วสิบ่ซื้อมาเองบ่เอ้ย
เออ คันดื้อ
แน่
อืมแนวมันแหละเนาะ
เอามาบาทนี้เอามาไว้ก่อนนี่
ให้แม่ลวกให้กินลูกป้า
โอ้ยนี่
บ่นะผู
โอ้ย
ปั้น
มันเอาไปลายโถโถ
คันเว้ายากเว้าซ่าก็เอื้อยเพิ่นสิบ่มาให้แล้วสุดหนา
เอามาไว้ เอาไปสองอันหนึ่ง
บ่ กินลูกปันกัน
จำกินบาทนี้
อืม พี่น้องคลิปนี้ก็จะดำลาพา
นี่ นี่ จะ
ซีเบิ่งเลยอ่ะ
จากไปเลยเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ฮะ
ช่องแม่น้องแก้มบุ๋มแม่เด้อพี่น้องฝากเบิ่งฝากส้มต่อไปสบายดี